เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาตกหลุมรักคุณแล้วเขาก็ขี้หึงมากๆด้วย คลิปนี้ก็จะมาทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีน คลิปเป็น random แบบนี้เพราะฉะนั้นทำใจว่าไม่ได้ตรงกับทุกคนเป็นการสุ่มอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุด เราจะไปเช็คที่พลังงานหลักกันนะคะว่าถ้าพลังงานหลักตรงนะคะ ก็แปลว่าคลิปนี้เป็นของคุณก็จะดูสนุกหน่อยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันยี่สิบห้า เราจะมีการจุดเทียนเสริมดวงความรักนะคะ เทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดจุดเพื่อเสริมเสน่ห์ดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนแล้วใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นพลังงานพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อิงกับบุญกับกรรมของเรา ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัว เป็นการเสริมเป็นการหนุน อาจารย์เข็มจะเป็นคนที่ทำเทียนเล่มนี้ขึ้นมาให้พวกเราแล้วก็จุดให้พวกเรานะคะ อยากให้จองล่วงหน้า ก็ติดต่อแอปเขียวได้เลย หรือว่าจะหลังไมค์มาทักกันก็ได้นะคะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานหลักกันนะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนแบบเซนส์ดี เป็นสายมูด้วย บางคนชอบอ่อนวอนขอพร เอ่อ เชื่อในพลังงานจักรวาล กฎแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนใช้กฎแรงดึงดูดได้เก่งนะคะ พลังงานของ The Magician คือเป็นคนลื่นไหลอะ เอาตัวรอดเก่งนะคะ รู้เขารู้เรา รู้ทางหนีทีไล่ได้ดี ในบางเคสทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ ทำนั่นทำนี่ทำอะไรได้หลายๆอย่าง หรือว่ามีรายได้เข้ามากกว่าหนึ่งทางนะคะ ดูเป็นคนแบบเก่งฉลาดรอบรู้เอาตัวรอดเก่งอะ เออ ไพ่ใบนี้นะ มีเซนส์อะไรเงี้ยนะคะ แต่ที่คุณเป็นแบบนั้นเพราะอะไร เพราะว่าคุณต้องการที่จะหนี หนีอะไร หนีความลำบากก็ได้นะ บางคนเนี่ยสุขภาพไม่ดี บางคนมีปัญหาการเงิน บางคนมีปัญหาความรัก คุณก็เลยจำเป็นไงที่จะต้องเรียนรู้อยู่เป็นเก่งฉลาดเอาตัวรอดเก่งนะคะ หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณปรับตัว เอาว่าคุณเหมือนปรับตัวเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นอยู่รอด เออ ใช้คำนี้ดีกว่านะ เป็นคนปรับตัวได้ดีมาก ฉลาด ลื่นไหลนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ ห้าเหรียญใต้สำรับคุณอาจจะเป็นคนขี้เหงาก็ได้เนาะ เป็นคนขี้เหงาแล้วก็ เอ่อ เหมือนกับรู้ว่าว่าจะต้องหันหน้าไปพึ่งพาใครเวลาที่คุณเหงาหรือว่าเวลาลำบากอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เป็นคน เป็นคนฉลาดเซนส์ดีนะคะ ส่วนพลังงานหลักของเขานะคะ เขาก็เป็นนักสู้เหมือนกันนะ ไม่แพ้คุณ เป็นนักสู้ เพียงแต่เขาจะมีข้อจำกัดค่ะ เอาไม่แน่ใจว่าเขาบางทีคิดมากเกินไปไหมนะ ติดข้อจำกัดเพราะเป็นคนคิดมาก คิดอะไรหลายๆอย่าง เงื่อนไขเยอะ ข้อแม้เยอะก็ได้นะคะ แล้วก็หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างมันบีบบังคับ มันก็เลยบอกว่าเขาอะเป็นคนสู้นะ ไม่ถอยนะคะ พยายามรักษาแบบชัยภูมิที่ตั้งของตัวเองให้เป็นอย่างดีเลย คือแบบจะไม่ให้คู่แข่งอะไรมาแซงหน้า หรือว่าถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นี่ก็คือสู้ยิบตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาดันติดไง เป็นคนแบบเงื่อนไขเยอะ แบบ คิดอะไรไม่ออกมืดแปดด้านในช่วงนี้ นะคะ หรือพยายามสู้ก็แล้วแต่มันก็ ยังแบบ มันมันยังไม่สามารถสู้แบบสุดได้อะเพราะมันติดอะไรบางอย่าง นะคะแล้วสาเหตุที่เขาต้องสู้เนี่ยบางในบางคนเนี่ยเขาอาจจะสู้เพื่อที่ให้ตัวเองหลุดออกจากอะไรบางอย่างนะคะ สู้เพื่อให้ตัวเองหลุดออกจากพันธนาการของไม่อยากเป็นคนคิดมากแล้วอ่าไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็เลยต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะอันนี้คือพลังงานหลักของเขาเนาะ แล้วก็มีพลังงานในเชิงแบบปิดกั้นด้วยเนาะแบบเอาไม่แน่ใจว่าเขาพยายามบล็อกปิดกั้นตัวเองออกจากสังคมหรือว่าบล็อกปิดกั้นความรู้สึกใจอะไรกับคุณนะคะหรือว่าในเรื่องความรักเขาปิดกั้นตัวเองก็ได้ไงนะคะ อ่ะนี่คือพลังงานหลักทั้งหมดระหว่างคุณกับเขานะคะถ้าเกิดว่ามันใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาต้องการเริ่มชีวิตคู่หรือว่าเริ่มต้นที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ แต่เขาต้องไปจากคุณเพราะว่าคุณไปพูดอะไรบางอย่างกับเขาแสดงว่าคนคนนี้อยากจริงจังกับคุณนะ อยากสร้างครอบครัวอยากเป็น family กันแต่คุณไปพูดอะไรบางอย่างกับเขาค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังเปิดให้ประนีประนอมกันได้อะยังเหมือนยังเปิดโอกาสให้ให้ได้มาไกล่เกลี่ยกันนะไอ้ที่คุณพูดแบบนั้นน่ะอ่าเขายังเปิดโอกาสนะซึ่งเขาจะไม่ชอบเลยถ้าเกิดว่าคุณเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคนอื่นนะคะถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปนินทากับคนอื่นถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใครหรือว่ามีการเม้าท์มอยลับหลังเขาเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลยถ้ามีอะไรมาพูดกับเขาดีกว่านะคะเปิดโอกาสให้พูดกับเขาตรงๆดีกว่านะคะแล้วเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยถ้าเกิดว่าคุณเอาเรื่องนี้ไปพูดคุยกับ มือที่สามหรือว่าเอาไปพูดคุยกับใครบางคนที่ ที่สมมตินะเป็นเป็นคนที่เขาไม่ไม่ไม่โอเคอ่ะเขาจะโมโหเขาจะไม่ชอบเลยนะคะหรือตัวคุณเองทำอะไรบางอย่างให้เขาหึงนะเขาเลยอยากจะบอกว่าเขาเป็นคนขี้หึงนะอยากแบบ สร้างชีวิตอยากสร้างครอบครัวกับคุณอยากจริงจังแต่เขาขี้หึงมาก นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเห็นคุณกับใครหรือว่าคุณไปพูดอะไรบางอย่างกับเขาไปทำให้เขาหึงเนี่ยรับรอง ออกมาเขาอาจจะแบบ ทิ้งคุณได้เลยอะแต่ว่ายังโชคดีที่เขาบอกว่าเขายังเปิดโอกาสให้ประนีประนอมได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเขาตกหลุมรักคุณเพราะเขาคิดว่าเขาน่าจะรักคุณจริงๆอะ เออฉันว่าฉันตกหลุมหลุมรักชาวธาตุน้ำไปแล้วแหละเพราะฉะนั้นต่อให้เขาไปจากคุณหรือเขาหึงหวงแค่ไหนหรือไม่ชอบ การเม้าท์มอยซุบซิบนินทาหรือไม่ชอบถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใครแต่เขาก็ยังเปิดโอกาสให้คุณได้ประนีประนอมกันนะคะต่อให้หึงให้หวงคุณต่อให้อะไรก็ตามนะเออเพราะอะไรเพราะเพราะรักไงเอออะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยอันนี้คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะทีนี้เรามาดูกันสิว่าแล้วเขาจะทำยังไงในสถานการณ์นี้นะคะ เออเขาจะทำยังไงมีไพ่ชาวเมถุนขึ้นมาตรงนี้นะคะ คือจริงๆเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ คือเหมือนกับเขาเจอ partner คู่หูหุ้นส่วน หรือเจอ soulmate เขาบอกว่าคุณน่ะเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนหรือเป็น soulmate หรือเป็นเนื้อคู่หรือเป็นคนที่คลิกที่ใช่นะคะ คือเขาไม่ได้รู้สึกกับคุณธรรมดาธรรมดาแน่ๆนะคะ แล้วออมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์คนดังไหม เช่นเป็นเป็นความรักสำหรับคนที่ popular เป็นความรักสำหรับคนที่โด่งดังมีชื่อชื่อเสียงทำให้สถานการณ์ต้องค่อยเป็นค่อยไป มันเลยทำให้เขาอะอยากดูแลคุณแต่มันทำได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าพอมันเป็นคนดังมีชื่อเสียงเป็นคน popular แล้วมันก็เลยแบบดูแล take care กันได้มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนมันทำได้แค่นั้นไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าการจะดูแลคุณให้มัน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 ยากเนาะเออมันมันดูแลคุณได้ไม่เต็มที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยในเคสนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าไม่ไม่ใช่เคสคนดังมีชื่อเสียงคน popular อะไรเงี้ยออมว่าเขาคงอยากค่อยเป็นค่อยไปกับคุณนะคะ เพราะว่าสถานการณ์นี้ออมไม่แน่ใจว่ามันเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่แต่มันเป็นรักทางเลือกหรือเปล่าไง มันเป็นสถานการณ์รักทางเลือกไหม มันเลยทำให้ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันดันได้แค่มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาบางทีอยากจะถอดใจไป เพราะว่ายังเสียความรู้สึกอยู่ เขาเสียความรู้สึกที่คุณมีตัวเลือกทางเลือกมี choice นะคะ หรือตัวเขาเองรู้สึกผิดที่เขาเนี่ยมี choice มีตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมี choice หรือเขาจะมี choice เอาว่าเขากำลังรู้สึกไม่ดีนะคะ กับสถานการณ์ตรงนี้อยู่นะคะ รู้สึกผิดรู้สึกเสียดายก็ได้หรือรู้สึกว่าเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะจะดูแลคุณได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายปันใจแน่นอนเขารู้สึกไม่ดีเลย เขาคงจะถอยไปก่อนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ถ้าคุณเป็นฝ่ายมีคนอื่นปันใจ เขาก็คงจะถอยไปตั้งหลัก เพราะเสียความรู้สึก แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายปันใจ เขาก็รู้สึกผิดนะคะ ก็อาจจะแบบไม่กล้าทำอะไรมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ ดูแล้วมันเป็นจังหวะที่เขารู้สึกผิดก็ได้ เสียใจผิดหวัง เอ่อ เสียดาย หรือว่ารู้สึกเสียความรู้สึกกับคุณอยู่อะนะ ก็เลยไม่ได้โดดเด่นเรื่องการ take action หรือว่าการที่ว่าเขาจะทำยังไง อาจจะเยียวยาความรู้สึกตัวเอง หรืออาจจะถอยไปตั้งหลักก่อน เพราะไม่มั่นใจเลยว่าจะดูแลกันและกันได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยเหมือนได้แต่อยู่นิ่งๆคิดมาก โฟกัสงานไปด้วยความคิดถึงคุณ เพราะมันห่างๆกันแล้วเนี่ยนะ อยากพูดคุยอยากสื่อสาร เพราะฉะนั้นเขาก็เปิดโอกาสให้ประนีประนอมละอะอ่ะก็อยู่ที่ว่าเคสของคุณเป็นยังไงก็ไปดูส่วนตัวกันเอานะคะ นี่เป็นไพ่แบบพลังงานรวมๆเนาะนะคะ เอาล่ะ ใครอยากจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้เลย แอปเขียวก็อยู่ตรงนี้ แอปแดงก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ